สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารู้จักวิธีการใช้งานของคำว่า infatti นะคะ infatti นะคะ แปลได้หลายความหมายนะคะ แปลว่าจริงๆแล้วโอ้ฉันเห็นด้วยหรือว่านั่นสินั่นน่ะสิหรือว่าจริงๆแล้วหรือว่าจริงๆด้วยนะคะ แปลได้หลายความหมายนะคะ ดังนั้นนะคะเปิ้ลจะแปลความหมายอีกทีเวลาที่อธิบายนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ คำว่า infatti นะคะ เราสามารถใช้ได้ใน สอง กรณีนะคะ กรณีแรกนะคะก็คือง่ายๆเลยมีคนพูดประโยคนึงมานะคะ แล้วเราอยากจะบอกว่าเราเห็นด้วยนะคะ นั่นหมายความว่าในกรณีนี้เนี่ยเราสามารถใช้แทนคำว่าเห็นด้วยนะคะ หรือว่าโอ้ยจริงๆด้วยนั่นเองนะคะ ตัวอย่างนะคะอย่างเช่น Mario arriva sempre tardi นะคะ ก็คือคนหนึ่งนะคะบอกว่ามาริโอเนี่ยมาสายตลอดเลยนะคะ อีกคนนึงนะคะก็เลยบอกว่า infatti นะคะ ก็คือฉันเห็นด้วยหรือว่าจริงๆด้วยนั่นเองนะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะอย่างเช่น คนหนึ่งนะคะบอกว่า questo film è un po' lungo นะคะ ก็คือหนังเรื่องนี้เนี่ยมันยาวไปนิดนึงนะ อีกคนนึงนะคะก็เลยตอบว่า infatti นะคะ นั่นหมายความว่าฉันเห็นด้วยหรือว่าจริงๆด้วยนั่นเองนะคะ หรือแม้แต่นั่นนะสินั่นเองนะคะ อันนี้เป็นการใช้ในกรณีที่หนึ่งนะคะ ใช้ตอบรับนะคะ เวลาที่เราเห็นด้วยกับสิ่งที่คนคนนึงพูดขึ้นมานะคะ กรณีที่สองนะคะก็คือใช้เชื่อมประโยคนะคะ หรืออธิบายหรือพูดถึงรายละเอียด สิ่งที่เราพูดไปก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ แล้วเราก็ใช้คำว่า infatti นะคะ แล้วก็ตามด้วยคำหรือประโยคบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะ เห็นด้วยนะคะ หรือว่าเพื่อที่จะอธิบายสิ่งที่พูดมาก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น Maria conosce tante cose infatti le piace studiare นะคะ ก็คือมาเรียเนี่ยนะคะ เขาเป็นคนที่รู้อะไรหลายๆอย่างนะคะ infatti นะคะ ก็คือเป็นการอธิบายนะคะว่านั่นแหละก็นั่นแหละนะคะ เนื่องจากว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบเรียนรู้นั่นเองนะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะ อย่างเช่น A Mario piace molto la pizza infatti va spesso in pizzeria นะคะ ก็คือมาริโอเนี่ยเป็นคนที่แบบชอบทานพิซซ่านะคะ infatti นะคะ ก็คือจริงๆแล้วก็นั่นแหละนะคะ ก็เลยเห็นเขาเนี่ยไปร้านพิซซ่าอยู่บ่อยๆนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นวิธีการใช้งานของคำว่า infatti นะคะสำหรับวันนี้นะคะเปิ้ลก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ แล้วก็สามารถช่วยให้เราเนี่ยสามารถใช้งานคำว่า infatti เข้าใจแล้วก็ได้อย่างเข้าใจแล้วก็ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่าลืมนะคะวิธีการเรียนรู้ที่ดีที่สุดนะคะ อย่าลืมนำไปฝึกใช้นะคะ หรือนำไปฝึกฟังสิ่งที่ชาวอิตาเลียนพูดนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เปิ้ลลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ Ciao ciao, a presto.